เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี จัดโครงการ บวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม เพื่อขับเคลื่อนให้ชุมชนก้าวหน้าสู่สังคมคุณธรรม รักระบบประชาธิปไตย สร้างความรัก ความสามัคคีปรองดองสมาฉันท์ของประชาชนในพื้นที่ ส่งเสริมสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในการเปิดโครงการ บวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม ในครั้งนี้ และมีพันโทผาสุด มั่งกุลิ รองหัวหน้ากลุ่มงานบริหารบุคคล และบริหารงานทั่วไป กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ ณ วัดไทร จังหวัดสุพรรณบุรี